ช่องอลานิจาวสกี้มี Facebook Fanpage แล้ว สามารถซื้อสินค้าและพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมได้ที่อลานิจาวสกี้แฟนเพจ สวัสดีครับพบกับผมจาวสกี้และนี่คือเกม Silent Hill สอง part ที่หนึ่งนะครับผม <laughs> เกมเก่าเล่าใหม่ครับผม ซึ่งผมนึกถึงวันเก่าๆ สมัยที่พี่ชายของผมเล่นให้ผมดูนะครับผม ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ผมก็ไม่กล้าเล่นหรอกครับผม กลัว <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร โตแล้วเล่นได้ เกมมันก็ค่อนข้างที่จะ ผ่านมายาวนานมากเลยนะ ช่วงเวลา ตอนนี้ก็โตแล้ว แต่ผมก็จะเล่นมัน โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ Normal และก็ normal โอ้โห ตื่นเต้นนะเนี่ย แมรี่ คุณ อยู่ที่เมืองนี้จริงๆเหรอ
Could you really be in this town?
โอเค ขยับได้แล้วครับ ซึ่งวิธีการบังคับของตัวละครนี้จะคล้ายๆกับเกม Resident Evil ในภาคเก่าๆนะครับผม
In my restless dreams,
ในความฝันที่ดูสับสนของฉัน
I see that town.
ฉันเห็นเมืองนั้น Silent Hill
Silent Hill.
คุณเคยสัญญา
You promised you'd take me there again someday.
กับฉันว่าสักวันหนึ่งคุณจะพาฉันไปที่นั่นอีกครั้ง แต่คุณก็ไม่พาไปสักที
But you never did.
ตอนนี้ฉันอยู่
Well,
คนเดียวที่นั่น
I'm alone there now.
ในสถานที่ที่พิเศษของเรา
In our special place.
กำลังรอ คอยคุณอยู่
I got a letter.
ผมได้รับจดหมายมา
The name on the envelope said,
บนซองจดหมาย มีชื่อของ แมรี่
Mary. My wife's name.
เป็นชื่อภรรยาของผม
It's ridiculous.
มันดูตลกนะ ที่ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง
Couldn't possibly be true. That's what I keep telling myself.
ผมได้แต่บอกตัวเองอยู่เสมอว่า
A dead person can't write a letter.
คนตายไม่สามารถเขียน จดหมายได้
Mary died of that
แม รี่ได้จากไปด้วยโรคร้ายแรงเมื่อสามปีก่อน
damn disease three years ago. So then,
ถ้าเป็นงั้น ทำไมผมต้องตา
why am I looking for her?
มหาเธออยู่อีก
Her special place.
สถานที่ที่พิเศษของเรา เธอหมายถึงอะไรนะ
What could she mean?
เพราะสถานที่ที่
This whole town was our special place.
พิเศษมันก็มี อยู่ทั่วทั้งเมืองอยู่แล้ว
Does she mean the park on the lake?
เธอหมาย ถึงที่พัก กลางทะเลสาบหรือเปล่า เราใช้เวลาทั้งวันอยู่ที่นั่น
We spent the whole day there.
อยู่ กันเพียงสองคน
Just the two of us,
และมอง ดูสายน้ำ
staring at the water. Could Mary really be there?
แมรี่จะอยู่ที่นั่นจริงๆหรือเปล่า
Is she really alive?
เธอยังมีชีวิตอยู่จริงๆ เพื่อรอคอยผมหรือเปล่า
Waiting for me?
โอเค นี่คือทะเลสาบโทลูก้าครับผม ซึ่งตัวเอก Silent Hill เกือบทุกภาคจะมาที่นี่กันทั้งนั้น แต่ Silent Hill ภาคสองนี่ เปิดเกมมาก็อยู่ในเขตทะเลสาบโทลูก้าเลย โอเค ไปที่รถของเรานะครับ แผนที่เมือง Silent Hill โอเคครับ วิ่งหน้าวิ่ง ทะเลสาบโทลูก้า อ่ะ วิ่งเลย หมอกหนามากเลย เฮ้ย เสียงอะไรวะ โอ้ คิดถึงมากเลยนะเนี่ย บรรยากาศเก่าๆ มันเสียงอะไรวะ ยิ่งกลัวอยู่นะเนี่ย เล่นตอนกลางคืนด้วยเนี่ย อุ๊ย เจอบ่อ มีอะไรอยู่ในนั้นด้วย นั่นมันอะไรนะ ฉันจ้องมองมันแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองโดนถูกบีบกะโหลก ฉันรู้สึกแปลกๆจังเลย save ไม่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 ผมยังไม่ save นี่เพิ่งจะเปิดเกมนะ จะเลิกเล่นแล้วเหรอ ไม่มีทาง โอเค วิ่งหน้าวิ่ง วังเวงชิบเป๋ง ขอโทษ ครับคือผม
Excuse me, I...
Oh, I, I'm sorry.
ฉันฉันขอโทษ
I,
ฉัน คือฉัน แค่
I was just
No, it's okay.
ไม่ ไม่เป็นไร ผม ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้คุณกลัว
I didn't mean to scare you.
ผม แค่หลงทาง
I'm kind of lost.
หลงทาง
lost.
Yeah,
ใช่ พอดีผมหา ทางไปไซเลนฮิล
I'm looking for Silent Hill.
มันใช่ทาง นี้หรือเปล่า
Is this the right way?
Um, yeah.
เอ่อใช่ คือ หมอกลงหนา
It's hard to see with this fog, but
แบบนี้จะมองเห็นทางยากหน่อย แต่มันก็ มีถนนแค่ทางเดียวเท่านั้น
there's only the one road.
คุณอย่าหลงทางนะ
You can't miss it.
Thanks.
ขอบคุณ
But
แต่
Yes?
ครับ ฉันว่า คุณควรอยู่
I think you'd better stay away.
ห่างๆที่นั่นดีกว่า แบบว่า
This, uh, this town, there's something
เมืองนี้ มันมีบางอย่างที่ผิด ปกติ
wrong with it.
คือมันค่อนข้างอธิบายยาก
It's kind of hard to explain, but
แต่
Is it
มันอันตรายเหรอ
dangerous?
อาจจะใช่
maybe. And it's not just the fog either.
มันไม่ใช่มีแค่หมอกที่ปกคลุมอยู่เท่านั้นคือมัน
It's...
<laughs> Okay, I got it.
โอเค ผมเข้าใจ ผมจะระวังตัว
I'll be careful.
ฉันไม่ได้โกหกนะ
I'm not lying.
No, I, I believe you.
ไม่ผมเชื่อคุณ
It's just...
เพียง แค่
I guess I really don't care
ผมไม่ สนหรอกนะว่ามันจะมีอันตรายอยู่หรือเปล่า
if it's dangerous or not.
ยังไงผมก็จะไปที่เมืองนั้น
I'm going into town either way.
ทำไมล่ะ
But why?
ผมกำลังตามหาใครบางคน
I'm looking for someone.
ใคร
Who is it?
ใครกันเหรอ ใครบางคน
Someone
ที่สำคัญต่อตัวผมมาก
very important to me.
ผมจะทำทุก
I'd do anything if I could be with her again.
อย่างที่จะได้อยู่กับเธออีกครั้ง
Me too.
ฉันก็เหมือนกัน ฉันก็กำลังตามหาหมาม้า
I'm looking for my mama.
ฉัน หมายถึงแม่ของ
I mean, my mother.
ฉันน่ะ
It's been so long since I've seen her.
มันก็นานมา แล้วที่ไม่ได้เจอเธอ
I thought my father and brother were here, but
ฉันก็คิด ว่าพ่อและพี่ชายของ ฉันอยู่ที่นี่แต่
I can't find them either.
ฉันก็หาเขา ไม่พบ
I,
ฉันขอโทษ
I'm sorry.
นี่ไม่ใช่ เรื่องของคุณสักหน่อย
It's not your problem.
No, I...
ไม่หรอกผม ผมหวังว่าคุณจะหาพวกเขาเจอ
I hope you find them.
ค่ะคุณก็ด้วย
Yeah, you too.
โอเค ไปกันเลยครับ โอ๊ะ ผิดทาง อ่า ทางนี้ต่างหาก นั่นไง ประตู ไปกันเลย เดิมทีแล้ว Silent Hill น่ะ มันเป็นเมืองท่องเที่ยวนะ เพียงแต่ไอ้พวกลัทธิ Silent Hill นั่นน่ะแหละ ทำให้เมืองนี้เป็นเมืองอาถรรพ์ เป็นเมืองหาผี อ่า อยู่ในเขตเมือง Silent Hill แล้วครับผม ขอพักเหนื่อยก่อน หอบแดก โอเค ไปต่อ มันเสียงอะไรวะ หลอนนะเนี่ย เมืองวังเวงชิบเป๋ง มองทางข้างหน้าไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่เลยนะ ทรงผมของพระเอกนี่บ่งบอกได้ว่าเป็นแฟชั่นยุค แปดสิบ ถึงช่วงประมาณต้นๆยุค เก้าสิบ ทรงผมแสกข้างคล้ายๆกับลีออน โอเค ถ้าหากผ่านทางนี้ได้ก็จะผ่านทางเข้าไปในตัวเมืองแล้วล่ะครับ ดูสิ่งแวดล้อมนี่บ่งบอกได้เลยว่าครั้งหนึ่งเมืองนี้เคยมีคนอยู่เยอะแล้วก็มีชีวิตชีวามากเลยนะเนี่ยเมืองนี้ โอเค เข้ามาที่ตัวเมืองแล้ว นี่มันรอยเลือดนี่ มีเงาอยู่ตรงนั้น ตามไปสิ รออะไรล่ะ ตามรอยคราบเลือดไป ไปทางขวา มองอะไรอยู่ อ๋อ จุดเซฟ ผมว่าผมค่อยกลับมาเซฟดีกว่า โอเค ไปต่อ สมเป็นเมืองหาผีจริงๆ มองหนาชิบเป๋ง ถามว่าผมยังกลัวเกมนี้อยู่ไหม ก็มีอยู่นะ นิดนึง แต่ก็จะเล่น เข้ามา นี่ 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 เอ้ย วืด มาดิ นี่ นี่ นี่
Is it dead?
มันตายหรือยัง
What the hell is it?
นี่มันอะไร กันเนี่ย
It's not human.
มันไม่ใช่มนุษย์ อ๋อใช่
Oh, yeah. Huh. Is this thing broken?
เจ้านี่มันเสียหรือเปล่า อะไรเนี่ย
I'd better take it anyway.
งั้นฉันเก็บเจ้านี่ไว้ดีกว่า เผื่อมัน จะมีประโยชน์
I might need it.
โอเค เราออกไปจากที่นี่ดีกว่าครับ เฮลดิ้ง โอเคครับผม ผมขอตัด part ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะไม่สั้นไปแล้วก็ไม่ยาวไปนะครับผม และถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ก็หวังว่าผมจะได้ทำเกมนี้ต่ออีกนะครับผม และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนฝูง